นิทานหมูสามตัวกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวที่อาศัยอยู่กับแม่ในบ้าน หลังเล็กๆ เมื่อพวกมันโตขึ้นแม่หมูจึงบอกว่า ลูกๆถึงเวลาแล้วที่พวกเจ้าต้องออกไปสร้างบ้านของตัวเองเพื่อปกป้องตัวเองจากหมาป่าหมูตัวแรกขี้เกียจมากมันเลือกสร้างบ้านด้วยฟางเพราะง่าย และใช้เวลาไม่นานเสร็จเร็วและได้ออกไปเล่นหมูตัวที่สองขยันกว่าหน่อย แต่ก็ยังไม่มากมันสร้างบ้านด้วยไม้สูงเพราะแข็งแรงกว่าฟางแต่ก็ยังสร้างได้เร็วส่วนหมูตัวที่สามขยันและรอบคอบมากมันสร้างบ้านด้วยอิฐแม้จะใช้เวลานานและเหนื่อย แต่ก็ตั้งใจทำให้ มั่นคงที่สุด วันหนึ่งหมาป่าหิวโซผ่านมาและเห็นบ้านหมูทั้งสามตัว มันเดินไปที่บ้านของหมูตัวแรกและตะโกนว่า ออกมานะเจ้าหมูตัวน้อย ถ้าไม่ออกฉันจะพังบ้านของเจ้า หมูตัวแรกปฏิเสธหมาป่าจึงพ่นลมใส่ จนบ้านฟางพังหมูตัวแรกวิ่งหนีไปบ้านของหมูตัวที่สองหมาป่าตามมาที่บ้านไม้ และตะโกนเหมือนเดิม ออกมานะเจ้าหมูตัวน้อย ถ้าไม่ออกฉันจะพังบ้านของเจ้า หมูสองตัวปฏิเสธหมาป่าจึงพ่นลมใส่ จนบ้านไม้พังทั้งสองตัวรีบหนีไปบ้านของหมูตัวที่สามเมื่อมาถึงบ้านอิฐหมาป่าก็ทำเช่นเดิม ออกมานะเจ้าหมูตัวน้อย ถ้าไม่ออกฉันจะพังบ้านของเจ้า แต่ครั้งนี้ไม่ว่ามันจะพ่นลมแรงแค่ไหนบ้านอิฐก็ยังคงยืนหยัดหมาป่าโมโหมาก และปีนขึ้นหลังคาเพื่อจะลงปล่องไฟแต่หมูตัวที่สามรู้ทันมันต้มน้ำเดือด รออยู่หมาป่าตกลงมาที่หม้อน้ำร้อน และร้องลั่นก่อนจะวิ่งหนีไปไกลหมูทั้งสามตัวดีใจ และขอบคุณความขยันและรอบคอบของหมูตัวที่สามที่ช่วยชีวิตพวกมันไว้